สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจแบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะ ใครที่แวะเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมแนวทางดีๆ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูเลขเด่นประจำงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านมาย้อนดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมารางวัลที่ออกคือ 523 509 นะคะ 3 ตัวบนออก 509 2 ตัวบนออก 09 2 ตัวล่างออก 35 แต่ถ้าเราดูจากผลรางวัลของกลุ่มเลข 6 ตัวนะ 2 ตัวล่างจะเป็น 52 ค่ะ แอดก็ต้องขอบอกตามตรงนะคะว่างวดที่ผ่านมาแนวทางที่แอดเน้นไว้ก็คือเลขเด่น 7 และรอง 8 นะคะ และก็ในส่วนของตัวเจาะก็ดีทั้งกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางนั้นพลาดหมดเลยนะคะ แอดก็ต้องขอยอมรับตรงนี้นะคะว่า พลาดค่ะ งวดที่ผ่านมาวิเคราะห์พลาดจริงๆ ซึ่งแนวทางที่ผ่านมาก็ พลาดกันมาต่อเนื่อง 2 งวดติดนะคะ FC แอดยังไงก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่ FC บางท่านอาจจะนำแนวทางที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปประกอบการพิจารณา แล้วปรากฏว่าผลไม่มาตามที่แอดได้คาดการไว้แอดต้องน้อมรับคำขอโทษจากใจเลยนะคะ แล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามบางท่านนะคะแวะเข้ามาครั้งแรกก็แจ็คพอตไม่แตกค่ะ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ ใครที่ติดตามแนวทางและผลไม่เป็นตามที่แอดคาดการไว้แอดกราบขออภัยตรงนี้นะคะ FC ก็พูดกันตรงๆแบบนี้แหละค่ะว่าตัวแอดเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าผลรางวัลจะออกเลขตัวไหนนะแอดเองก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากตัวเลขสถิติย้อนหลังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าเราทุกคนก็ต้องดำเนินชีวิตกันไปตามรูปแบบตามอาชีพของแต่ละบุคคลนะคะ แนวทางที่แอดวิเคราะห์ก็ใช่ว่าจะเดินดีตลอดนะคะ บางงวดก็มาบางงวดก็หลุด ไม่มีอะไรมาการันตีนะคะว่าจะเดินดีตลอดดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเท่านั้นนะคะและในขณะเดียวกันแอดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะจากแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาแบบไหนก็ตามแอดขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะดังนั้นการใช้วิจารณญาณจึงสำคัญที่สุดค่ะแอดขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขที่แอดนำเสนอทุกครั้งเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ 100% นะขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและพิจารณาอย่างมีสติค่ะและบางทีมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนประกอบกันด้วยนะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีแรงใจทำคลิปดีๆมาแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆต่อไปนะคะและถ้าเพื่อนๆรับชมจนจบโดยไม่กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญมากๆนะคะในช่วงนี้เราเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะแต่ก็อาจจะมีนะบางพื้นที่ที่ฝนตกนะคะอย่างบ้านแอดเองก็มีเหมือนกันที่สลับกันบางวันก็ฝนตกบางวันก็ตอนเช้าๆก็เริ่มจะบรรยากาศเข้าสู่หน้าหนาวเหมือนกันนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะใครที่ไม่สบายแอดขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 กันนะคะว่าจะมีแนวทางอะไรที่น่าสนใจจะมีตัวเลขอะไรที่น่าติดตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ